สวัสดีค่ะทุกคนเห็นเปิดคลิปมาก็ได้กวาดหญ้าเลย วันนี้พ่อมาตัดหญ้าให้วัวค่ะ ก็เลย เราก็ไม่มีอะไรทำเลยเนาะก็เลยได้มาถ่ายนะคะ เดี๋ยวกลัวทุกคนเบื่อเนาะเราก็มีหน้าที่กวาดนะคะ ส่วนพ่อก็มีหน้าที่เก็บแล้วก็ตัดนะคะพ่อก็เก็บนั่นแหละนะคะ แล้วก็กวาดไปเรื่อยๆอ่ะมาถ่ายฉากที่สองเอาต้นไม้บังนะคะ ก็เลยอ่ะต้นไม้ได้ซีนเนาะก็เลย เอาเด็ดออกซะเลยอ่ะพ่อแย่งนะจ๊ะต่อไปก็ไปหยิบอะไรก็ไม่รู้นะทุกคน เออก็มากวาดกองที่ เท่าไหร่ไม่รู้เนาะ โอเคก็กวาดไปเรื่อยค่ะ อืมตอนนี้กำลังกินกล้วยอยู่พากไปด้วยกินไปด้วยนะจ๊ะ <laughs> ก็กวาดไปเรื่อยๆเลยค่ะทุกคน อืมอร่อยมากอืม มีคำว่าอร่อยก็ไม่รู้มาจากไหนนะจ๊ะ อืมเนาะ ก็ได้ไปเรื่อยๆค่ะทุกคน อ่ากองสุดท้ายแล้วนะคะที่ต้องได้กวาดนะจ๊ะ ให้แค่นิดเดียว เพราะว่าที่ตัดหญ้ามันไม่เข้าเนาะก็เลยได้ตัดแค่หนึ่งล้อ หนึ่งรถนะคะ เฮ้ย หนึ่งรถของซาเล้งนะคะ เดี๋ยวไปดูเลยกันอ่ะนี่ก็ได้ประมาณนี้นะคะ กลับบ้านค่ะ พ่อปิดประตูค่ะ อ่ะพ่อยกสองนิ้วให้ด้วยแล้วก็ลุยค่ะแล้วก็ไปดูตอนเราถึงคอกวัวอ่ะตอนนี้ก็ก็ถึงคอกวัวแล้วค่ะพูดไม่ทันค่ะเราไปถึงคอกวัวแล้วทุกคนน้องรอมาก ตั้งหน้าตั้งตาอยากกินมาก
หนึ่งสองสามสี่
อ่ะ
ห้า หก หก
นับวัวให้ดูนะคะมันมีหกตัวนะส่วนอีกตัวหนึ่งเห็นไหม มันอยู่ตรงนั้นเออ ต่อไปก็เอาหญ้าให้วัวเลยค่ะ หยิบเลยจ้าหยิบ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  หยิบหมดเลยหยิบหมดเลยหนึ่งล้อนั่นน่ะ นะ ก็ หยิบหมดเลยเพราะว่า พ่อบอกว่า พรุ่งนี้เราค่อยไปตัดใหม่นะจ๊ะ อ่ะก็อ่ะเก๊กหน่อยเดี๋ยวไปดูตอนพ่อดังไฟให้วัวกันเลยค่ะ อ่ะ ก็ดังแล้วค่ะตอนนี้ นะคะ ดังไฟให้วัวค่ะ ก็ดูก็กินไม่สนใจโลกเลยนะคะ <laughs> นี่นะคะก็คือแม่ของเราเราไม่รู้ว่า จะแบวไปไหน อันนี้ก็คือพ่อของเรานะจ๊ะยืนรอนะจ๊ะอ่ะลุกเหมือนไฟไหม้เลยนะคะ แต่มันไม่ไหม้นะคะ กลับบ้านกันเลยค่ะทุกคนก็เสร็จภารกิจแล้วค่ะเราขอตัวไปอาบน้ำก่อนนะคะแล้วก็ไปทำการบ้านก่อนนะคะบ๊ายบาย จบกันแค่นี้นะคะ